เรียกได้ว่าวงการบันเทิงเนาะคือกระแสหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบเรา มันเป็นการที่แบบ มาไวไปไวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่แบบว่ายังอยู่กับเราถึงแม้เวลาจะผ่านมาสองปีแล้วทุกคนยังรักยัง support เราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือ
เขาน่ารักมากครับ
คือจะพูดไงดี คือเขามีความสำคัญกับกับแม็กกับน้องนัทมาก
อืม
ๆ เลยครับ เขาเป็น เหมือนเป็นเป็นเป็นกลุ่มคนที่ ที่ที่ที่รักเราแบบ ด้วยความรักจริงๆอะครับ แล้วก็อยากจะให้เราไปในทิศทางที่ดีอยากจะให้เราอยากจะผลักดันพวกเราคอย
ดีที่สุด อยากจะ
support พวกเราให้ให้ให้
ให้ไปได้ไกลที่สุด
ให้ ให้มีงานเยอะขึ้นกว่านี้ให้ดังมากกว่านี้
ใช่
ให้คนรู้จักมากขึ้นกว่านี้ เขาพยายามที่จะทำ support ทุก ๆ ทางที่เขาสามารถทำได้เลยครับ รู้สึกว่า ไม่มีเขาแล้วก็เราก็ไม่ไม่ได้จะมาถึงถึงจุดนี้ครับ ก็ขอบคุณแล้วก็รักมาก
ใช่ครับ
ๆ เลยครับ
ความน่ารักที่พี่แฟนคลับเขาแบบเออมอบไปกับเรา เราก็สิ่งที่เราอยากจะทำได้ก็คือเราจะมอบความสุขมอบโชว์ของพวกเรานี่แหละ หรือผลงานต่างๆ ให้พี่ๆที่เขาได้ภูมิใจในสิ่งที่เขามอบให้กับเรา
ถ้ามีโอกาสหรือว่า
อืม
หรือว่ามีมีช่องทางไหนที่สามารถให้กำลังใจได้ผมผมผมให้กำลังใจทุกคนเต็มที่เลย แต่บางบางครั้งการกระทำของเราในพฤติกรรมของเรา
ใช่ครับ
โดยที่เราไม่รู้ตัวใช่ครับ
อืม
อย่างเช่นแม็กลง
เช่น
story ออกกำลังกายอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่า ผ่านไปอีกหลายวันนะครับ ผมก็ไปเปิดเจอเขาจะบอกว่าขอบคุณพี่แม็กที่ลงการการออกกำลังกายวันนั้นนะทำให้หนูอะ
อืม
มาออกมาออกกำลังมา push ตัวเองในการออกกำลังกายด้วยขอบคุณที่แบบว่าเอออย่างน้อยๆก็มีพี่แม็กออกกำลังกายเป็นเพื่อนนะอะไรเงี้ย
อืมมันเคยมีแบบเหมือนนัดไถในไทม์ไลน์แล้วก็เจอแบบ เหมือนนัดแค่ยิ้มยิ้มแย้มใน story อะไรเงี้ยครับแล้วหมามีเขาก็ cap รูปนัดตอนยิ้มมาแล้วเขาบอกว่าแบบอุ้ยขอบคุณนะที่น้องนัดยิ้มในวันนี้แบบแค่นี้ก็ทำให้วันที่มืดมนของหมามีแบบสดใสขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
คือคำพูดของพวกคุณอ่ะมันมีผลอย่างมากกำลังใจอย่างมากเลยในการที่พวกเราจะทำงาน
ใช่ อืม อืม
ทำนู่นทำนี่บางวันเรา bad day คำพูดของคุณแค่แบบสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ที่ที่พวกคุณพิมพ์มานะมันก็ทำให้ พวกเราอ่ะมี energy ที่มันแบบเออพร้อมที่จะสู้
อืม
ผมจะเป็นคนที่แบบว่า
ถ้าจะทำให้ให้มันแบบให้มันแบบออกมาจากความความ
Real
real ความจริงดีกว่าแบบถ้าสมมติว่าเนี่ยคือผมผมเชื่อแหละว่าคนหลังกล้องหรือคนที่แบบรู้จักเวลามาทำงานเนี่ยก็จะเห็นแบบ
อืม
moment ต่างๆเนี่ย
เราเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งบาง
ใช่
moment อะมันเป็นสิ่งที่แบบว่ามันก็คือบอสโนอึลจริงๆที่แบบว่า
อ่า
<laughs> เราคุยกันเล่นๆแต่คนแบบอ่าแฟนคลับก็จะชอบก็แบบเอ้ยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่
มันคือจังหวะที่มันเราก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยมันคือความเป็นปกติของที่พวกเราทำกันปกติเงี้ยถ้าสิ่งที่เราทำอะไรไปแล้วให้พี่ๆเขาให้เขามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อสู้ต่อเจอเรื่องไม่ดีเขาพร้อมที่จะสู้ต่อเนี่ยมันก็รู้สึกดีใจนะที่แบบว่าสิ่งที่พวกเราเป็นนะให้มอบความสุข
อืมเราใช่
เขาแบบได้เปิดโอกาสให้แม็กเนี่ยได้ได้เข้าไปมีเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาที่ทำให้แบบมีเป็นส่วนของความสุขของชีวิตเขาครับผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากๆที่ที่ผมได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆที่คอยอยู่ข้างๆกันมาตลอดครับ
ใจมากเลยครับผม
ดีใจดีใจที่แบบเออเป็นกำลังใจดีๆเป็นแบบพ่ลังแรงขับเคลื่อนดีๆให้กับชีวิตใครสักคนหนึ่งนะครับผม
ใช ดีใจมากๆที่ได้เป็นความสุขของทุกคนนะครับ
ครับ
เราดีใจมากๆที่ที่พวกเราอ่ะทำทำให้แบบว่าทุกคนมีความสุขได้
อืมงั้นจับมือกันแบบนี้สร้างครอบครัวกันให้ใหญ่กว่านี้ไปเรื่อยๆ
อืม ใช่ <laughs>
ครับอย่าทิ้งกันไปไหนนะ